Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā.
ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมปฏิบัติธรรม 7 คืน 8 วัน เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก เพื่อให้ทุกท่านได้ใช้โอกาสในครั้งนี้ ได้สร้างบุญบารมี สร้างความดี ด้วยการสมาทานรักษาศีลแปด ได้เจริญสติวิปัสสนากรรมฐาน ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดโนนสูงวนาราม ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ จึงขอเรียนเชิญอุบาสกอุบาสิกา ผู้ปรารถนาความเจริญในธรรมทุกท่าน เข้าร่วมปฏิบัติธรรม 7 คืน 8 วัน เนื่องในวันวิสาขบูชาโลก ระหว่างวันที่ 5 ถึงวันที่ 12 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 ณ วัดโนนสูงวนาราม ตำบลโนนสูง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 089 072 8935
Nirodhacāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave.